สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน เดียร์น่าเล่าโมเมนต์ประทับใจลิซ่าทักหาจนได้เจอกันที่เกาหลี นางเอกสาวเดียร์น่า ฟรีโป้ที่ก่อนหน้านี้ทำเอาบลิงค์ชาวไทยกรี๊ดกันหนักมาก หลังไปเที่ยวเกาหลีและได้นัดเจอกับลิซ่า BLACKPINK จนหลายคนแซวว่าได้ไกด์กิตติมศักดิ์พาเที่ยวเกาหลี เดียร์น่าเล่าให้ฟังว่าจริงๆไม่ได้มี plan ว่าจะเจอกันเลย เพราะลิซ่ากำลังยุ่งกับการเดินสายทัวร์คอนเสิร์ต แต่พอลิซ่าเห็นรูปที่เธอโพสต์ลงอินสตาแกรมว่าอยู่ที่เกาหลีน้องก็เลยทักถามว่าพี่เดียอยู่เกาหลีเหรอ ซึ่งตอนนั้นลิซ่าเพิ่งกลับมาจากทัวร์คอนเสิร์ตพอดี น้องก็เลยแวะมาเจอกันและใช้เวลาด้วยกัน สองสาม วัน ซึ่งเดียร์น่าก็ประทับใจและชื่นชมในความน่ารักของลิซ่ามากๆตอนที่ได้เจอกับลิซ่าก็ได้บอกน้องไปว่ากดบัตรคอนเสิร์ตได้ ลิซ่าก็ถึงกับปรบมือพร้อมบอกว่าเก่งมาก เพราะน้องรู้ว่าบัตรคอนเสิร์ตกดยากจริงๆ และเธอก็เกรงใจไม่อยากไปรบกวนน้องก็เลยขอใช้ความพยายามของตัวเอง ส่วนที่ช่วงนี้ลิซ่าไม่ค่อยสบายเดียน่าก็บอกว่าได้มีโอกาสถามน้องเรื่องนี้เหมือนกัน น้องก็บอกว่ามีอาการเสียงแหบนิดนึง ก็ได้ให้กำลังใจบอกให้พักผ่อนเยอะๆ ซึ่งตอนที่เจอกันก็เหมือนอาการเริ่มดีขึ้นแล้ว ท่านผู้ชมนะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอทคอม ขอบคุณครับ